สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และ FC ทุกๆคนครับผม วันนี้ลุงคำได้มาเสนอเมนูแหมตั๋วครับผม วันนี้ก็เป๋นอาหารสมุนไพรตั๋วนึ่งครับ อาหารง่ายๆ นี่ลุงคำก็ว่าจะมานำเสนอไก่อบสมุนไพรครับผม วันนี้ลุงคำก็ได้ไก่มาสี่ขาครับผม ตึงขาตึงสะโพกครับ วันนี้จะนึ่งไก่สมุนไพรหื้อพ่อแม่พี่น้องผ่อนะครับผม เมนูง่ายๆครับผม เมนูบ้านๆครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกครับผม หิมะเต็มแล้วครับ นี่ก็เป๋นเมนูของเราครับผม นี่ครับ ไก่นี่ครับ ได้มาสี่ขาครับผม นี่ครับ เอาไว้ผ่อเครื่องเคียงนะครับผม มาครับผม เอามาผ่อเครื่องเคียงเลยครับผม มันมีอยู่กาดขาวนะครับผม แล้วก็มีขิงครับ ขิงนี่เอาไปต้มใส่น้ำซุปครับผม ใส่หม้อนึ่งครับผม แล้วก็มีต้นหอมครับ จะไคร้ครับผม นี่ครับ แล้วมีข่าครับผม นี่ครับ กระเทียมครับ ขมิ้นครับผม แล้วก็มีพริกแห้งครับผม พริกสด เขียวแดงครับผม มีหอมใหญ่ครับผม หอมแดงใหญ่ครับผม แล้วก็มีเม็ดผักชีครับ พริกไทยเม็ดครับผม ตึงดำตึงขาวครับผม นี่ครับ มีกะปิด้วยครับผม กะปิยี่ห้อใดก็ได้ครับผม นี่ครับ เครื่องปรุงก็มีง่ายๆ ผม ชูรส เกลือ ง่ายๆครับ ถ้ามีรสดีหรือว่าคนอร์ใส่ได้ครับผม ผักกาดขาวนี่เราจะไปฮองไก่นะครับผม เอาวางบนซึ่งครับ แล้วก็เอาไก่ลงครับผม เครื่องหมู่นี้เราจะตำรวมกั๋นครับผม ขาดบ่ได้ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดเอาไปต้มน้ำด้วยครับผม ใส่ในไก่ด้วยครับผม อู้บ่จบครับผม ผักกาดขาวตะกี้ครับ เอาไปฮองไก่ตังก้นหม้อซึ้งครับผม แล้วก็เอาไก่ทับ แล้วเอาไปนึ่งครับ เครื่องหมู่นี้เราตำรวมหมดเลยครับผม ข่า จะไคร้ นี่ครับ กระเทียม พริกนี่ครับ หอมแดงกา เม็ดพริกทงพริกไทยวันนี้ครับ เราตำรวมหมดครับ เหมือนเราตำพริกแกงนะครับผม แล้วเรามาหมักไก่ไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปนึ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาครับผม อย่างอื่นเรามาตำพริกไทยดำกับเม็ดพริกไทยขาวครับ แล้วก็เม็ดผักป้อมนะครับผม ลงไปก่อนนะครับผม ครับ ตำหื้อเหลืองก่อนนะครับผม ต่อด้วยเราเอากระเทียมกับจะไคร้ลงครับ นี่เราต้องตำหื้อมันเหลืองครับ บ่อั้นมันกระเด็นนะครับผม เอาละครับผม เหลืองครับ ต่อด้วยกระเทียมครับผม นี่ครับ กระเทียมกับจะไคร้ครับผม ต่อด้วยพริกแห้งนะครับผม นี่ครับ พริกสดเลยครับ เขียวแดงครับ ลงไปเลยครับ ตำหื้อเหลืองนะครับผม ต่อด้วยขมิ้นนะครับผม นี่ครับ ต่อด้วยหอมแดงนะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ มาถึงขั้นตอนใส่กะปิแล้วครับผม นี่ครับ 1 ช้อนชามาครับผม บ่ต้องเลือกครับผม ตำครับ เป๋นครกเป๋นคาบยากครับผม มันจะได้อรรถรสดีครับผม นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ นี่ครับ ไปเลยครับ แล้วเราไปหมักไก่นะครับผม มาครับผม ตอนนี้เราก็ควัดใส่กะละมังนี่ครับผม นี่ครับ โอ้ย วางนี่ก็ได้ครับ น้ำครกนี่บ่ต้องขว้างนะครับผม น้ำล้างครกนี่ใส่นี่นะครับ นี่ครับผม น้ำล้างครกครับ ใส่ลงไปเลยครับ ไปเลยครับ นี่ เครื่องปรุงก็ชูรส เกลือครับผม รสดี คนอร์ ว่าไปครับ ตามใจชอบครับผม สมุนไพรครับผม นี่ครับ จะเป๋นลักษณะนี้ครับผม ครบๆ คลับๆ นะครับ ชูรสครับผม ใส่เกลือน้อยเดียวครับผม เดี๋ยวมันเค็มครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาไก่มาใส่นี่ครับผม มาหมักไว้ครับ มาครับผม เรามาเริ่มหมักไก่แล้วครับ นี่ครับ แจ้ไว้สักเกิ่งชั่วโมงครับผม นี่ครับผม คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ นี่ลุงคำได้อยู่สี่ขาครับผม นี่ครับ หมักไว้กึ่งชั่วโมงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งหม้อน้ำซึ้งเลยครับผม เดี๋ยวเราจะนึ่งครับผม เนี่ยผม เครื่องพวกนี้เราจะไปใส่ในหม้อนึ่งครับผม หม้อต้ม หม้อนึ่ง ซึ้งข้าวนะครับผม มาครับผม มาผ่อน้ำหม้อนึ่งเขาเลยครับผม น้ำซึ้งเขานะครับ ก็มีอยู่กระเทียมกับขิงครับผม จะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับผม ใส่ในหม้อนึ่งเลยครับผม ครับ ขิงลงไปสามแว่นครับผม จะไคร้ลงไปครับ นี่ครับผม นี่ครับ เปิดไฟเลยครับผม มาครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเอานี่มาฮองก่อนครับผม นี่ครับ กาดขาวนี่ครับผม ฮองไก่ไว้นะครับผม ถ้ามีใบขมิ้นก็ใส่ได้ครับผม จะได้หอมครับ นี่ลุงคำจะเอาใบกาดขาวครับ กาดขาวนี่กินได้ครับผม นี่ครับ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับผม ไฟปานกลางครับ นี่ครับ ใส่ต้นหอมเข้าไปครับ นี่ครับ จะได้หอมครับ ดับคาวเลยครับ สมุนไพรล้วนๆ ครับผม ขาดก็บ่ได้ครับผม นี่ครับ ใบมะกรูดหอมครับ นี่ครับ ฮองก้นไว้ครับ นี่ครับผม ไก่นี่ครับผม นี่ครับ เอาไก่ขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็เอาเครื่องที่เหลือนี่ครับ โปะหน้าไก่ครับผม นี่ครับ ไก่ดุ้นใหญ่ๆ แล้วผม ตีนใหญ่ๆ เลยครับ ใช้เวลาเมินหน่อยครับผม นี่ครับ มาเลย เอาหงายขึ้นนะครับผม จะได้ซึมครับผม เครื่องจะได้ซึมเข้าไปในครับ นี่ครับผม แป๋งตี้ให้มาเหมาะนะครับผม นี่ครับ นี่เครื่องที่เหลือเนี่ยครับผม โปะหน้านี่นะครับ นี่ครับ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับผม นึ่งไก่สมุนไพรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ถูกอกถูกใจก็ฝากติดตามด้วยครับ ลุงคำคนไกลบ้านครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงคำทำคลิปต่อๆ ไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปนึ่งเลยครับผม นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ ไก่นึ่งสมุนไพรครับผม มาครับผม ตั้งเลยครับผม นี่ครับ เปิดไฟเลยครับ ปิดฝาเลยครับผม เกิ่งชั่วโมงห่อกำครับผม ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ นี่ครับผม เราก็ต้องคอยผ่อน้ำหม้อนึ่งเลยนะครับผม หม้อซึ้งครับผม ถ้ามันแห้งเราก็ต้องเติมใหม่ครับ มาครับผม หลังจากที่เรานึ่งได้เกิ่งชั่วโมงครับผม เรามาเริ่มเปิดผ่อกันเลยครับผม ว่าหน้าตาไก่อบสมุนไพรเราจะเป็นจะใดครับผม มาเลยครับ ว้าว โอ้ย หน้าตา โอ้ย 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 เข้าท่า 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 นี่ครับผม นี่แหมสัก คงมาถึงเกิ่งนาทีละ เกิ่งชั่วโมงแล้วครับผม น่าจะได้แล้วล่ะครับ นี่ครับ สวยงามแล้วครับผม นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวให้ 20 นาทีมาเปิดใหม่ครับผม มาครับผม หลังจากที่เราเหลือเวลาให้ 20 นาที ช่วงหลังครับผม ขอให้ 20 นาทีครับผม น่าจะสุกแล้วนะครับ เอามาเปิดผ่อครับผม นี่ครับ ว้าว มันแห้งแล้วครับผม น่าจะสุกแล้วครับ นี่ครับ สุกแล้วครับผม เดี๋ยวมาตักใส่จานเลยครับผม นี่ครับ โอ้ย น่ากินจังเลยครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำซุปนี่มากินด้วยนะครับผม เอาใส่ผักป้อมโรยหน้าเนี่ย เพื่อฝืดคอครับผม กินกับไก่มันแห้งครับ มีน้ำซุปสดเลยครับผม เปิดผ่อครับ น้ำซุปครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม โอ้ สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ โอเค โอเค ปิดไฟครับ ปิดไฟ ปิดไฟ โอเค เดี๋ยวตักใส่จานครับผม ได้แล้วครับ เมนูของเรา สมุนไพรล้วนๆ มาครับผม เอามาซอยผักป้อมท่าเลยครับผม เดี๋ยวจะใส่น้ำซุปครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปนี่ครับผม มาครับผม เอามาตักไก่ใส่จานนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เครื่องสมุนไพรใช่เลยครับผม สมุนไพร นี่ครับ นี่ครับผม ใส่ผักกาดด้วยครับผม ผักกาดขาวครับ หน้าตาไก่สมุนไพรเฮาครับ เดี๋ยวมาตักน้ำเลยครับผม มาครับผม ตักน้ำซุปเลยครับ นี่ครับผม เข้มข้นเลยครับ นี่ครับ เจ้มจ้นแน่นอนนะครับผม น้ำเกือบแห้งเหมือนกันครับ แต่ก็จับพอดีแล้วครับ นี่ครับผม ตามด้วยผักป้อมครับผักชีนี่ครับผมนี่ครับ เข้มข้น โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาจิ้มครับผม มาครับผมเรามาจิ้มพอครับผม ไก่ นึ่งสมุนไพรครับ นี่ครับผม โอ้สุกจึงงามเลยครับ นี่ครับ ใส่เครื่องหน่อยครับนะครับ มาครับผม นี่ครับ สุดยอดครับผม ข้าวพริกข้าวเกลือดีขนาดครับ อร่อยครับผม เรามาย่างพอครับผม เมนูบ้านๆสมุนไพร ตามบ้านเฮาครับผม ขาจะขายมีเพียบอยู่แล้วครับ ก็จะได้ขอจบคลิปยันนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าปักกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ